แห้งเย็น ย่านแต่ไม่ไพ่สวกตัวไหนมันไม่ได้อื่นหรอก พุ่นสวกข้อสวกแข้งสวกขาไปมันติเจ็บ ปีนาเห็นไหมปีนาจะเอาจะเอาไม้ไผ่ เอาปักตุ่มห้องนี่ เอาพลาสติก เอาปล่อยเรือเที่ยวที่สี่ประเภทขอ ใครชนะก็จะไปเจอกับทางด้านนางสาวสิริพันธ์ใครแพ้ก็จะไปเจอพรไพมลระหว่างเรือร่องน้ำแดงมาจากบ้านหน้าพานนางแพงสี เจอกับเรือหนุ่มนาโพจากทางบ้านนาโพพี่น้องท่านกำนันศรีสวัสดิ์พรหมเสนาสั่งลุยแล้
เอามิตรภาพมิตรภาพพี่น้องนางแพงสีกับนุ่มนโพนี่ใส่เสื้อคือกันทางเสียเยียวทางท่านกำนันศรีสวัสดิ์
ว
อยู่ในซุ่มเดียวกันแบบสบายสบายจากให้เขาใครไปชิงนะครับระหว่างหนุ่มนาโพแล้วก็นางแพงสีตอนนี้ทะยานออกมาหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เอาแล้วครับน้ำน้ำแดงคือนางแพงสีบีขึ้นมาแล้วจ้า
เบิ่งการพ่ายนี่ แสดงว่าเข้ากันบ่นี่เนาะ ตกลงกันบ่ เอาตอนนี้แพงสียังนำอยู่นางแพงสียังนำอยู่นะครับนางแพงสีอยู่ร่องน้ำแดงยังนำอยู่ประมาณครึ่งข้อจอครึ่งข้อจอเบิ่งการพ่ายหนุ่มนาโพสงสัยไว้ชิงที่สามเอาละครับตอนนี้แพงสียังนำอยู่หนุ่มแพงสีนางแพงสียังนำอยู่นำอยู่เห็นมองแนมซ้ายนะครับแนมซ้ายระวังเรือไม่ได้เอาเพชรหัวเรือแพงสีพายแบบสบายสบายหนุ่มนาโพเก็บแห้งไว้ชิงที่สามเอาละเว้ยพ่อพ่อพ่อผมว่า ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เออ ประคองเรือประคองเรือเซฟแห้ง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  เออจะเป็นบุกหลายหลายมันเบิดแห้ง อย่าบุกหลายอย่าบุกหลายเพราะว่าเอาไว้รอบชิง เออ เอ้ยแม่นละพอกองเสียคือไปจะกันมันบ่แม่นนะเราต้องใช้สมอง อ้าวทั้งสองลำเข้าทุ่น จุดตัดสินเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะเป็นนางแพงสี ก็น่าจะชนะหนุ่มนาโพไป